เรียวเล็กค่ะ
เออส่วนตัวที่ประดับอยู่ตลับเหรอคะ
ตัวที่ว่าก็ ตอบโจทย์ของเราได้ดี
<laughs> ว่าสวยชอบเม็ดตรงหัวมุมใช่ไหมคะ
คือเม็ดเดียวในใจค่ะ
เม็ดเดียวในใจอะไรอย่างงี้อ่ะแล้วแป้งอันนี้ถ้าเกิดสาวๆหลายคนเอ๊ะมันดียังไงอ่ะพี่อ้ำช่วยอธิบายนิดนึง
ก็ทำให้ถึงบอกไงคะว่าทำให้หน้าผู้หญิงเรียวเล็ก
อืม มี shape มี shape
ใช่ค่ะคือมีมิติ
มีมิติ
ใช่
นี่อ่ะ
ค่ะ
อ่า
จบเรื่องงานค่ะ
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ว่า
เมย์พิชญ์นาฏเขาลงรูปตอนเราไปปาร์ตี้กันเห็นมีพี่แอมด้วยอะไรอย่างงี้
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เป็นปาร์ตี้อะไรยังไงคะ
ยังไง
ไม่ทานอาหารญี่ปุ่นธรรมดาค่ะไม่ได้ไปเที่ยวไหนค่ะ
ค่ะคือหลายๆคนเขามองว่า เพื่อนพี่อ้ำทุกคนมีรูปคู่กับพี่แอมแต่ไม่มีรูปคู่พี่แอมกับพี่อ้ำอะไรอย่างนี
ก็มีแต่ไม่ได้ลง
้ เออ เออเออทำไมไม่ลงอะคะ
ก็จะกลัวจอยเนี่ยแหละค่ะ
โอ๊ย กลัวทำไม
กลัวจอยเอาไปแล้วค่ะ
โอ๊ย อุ๊ย ไม่กล้า เพื่อนอืม
เออหลังกล้องมีป้อนให้พี่แอมไหมคะ
คือไม่ได้ป้อนค่ะ
เออ
คือของเมย์เนี่ยเราเป็นคนขับรถตั้งแต่ตอนช่วงหัวค่ำแล้ว
อ่าอ่า
ก็ป้อนอาหารคือเหมือนดูแลน้องคนหนึ่งค่ะ
อืม <laughs> เออ
เมย์ว่างๆเมย์เลิกงานเมย์ก็โทรมาทานข้าวกันแล้วก็ว่างก็ไปทานข้าวแล้วเมย์อยากทานอาหารญี่ปุ่นพอดี
ตัวเออ อ่า อืมก็ถือว่าคุณแอมเนี่ยเขา มีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนๆดีเข้าขากับเพื่อนๆได้ดี
เพื่อนๆรักเขามากตอนนี้ทุกคนอยากถ่ายรูปกับเขามาก
<laughs> เออเพราะ
และอ้ำเป็นคนตัดกล้อง
เออ เออเออเออ
เห็นเมย์ชมว่าผู้ชายคนนี้น่ารัก
ไม่มีใครอยากถ่ายกับอ้ำเลย
กล้ามเลยเออ
เห็นเมย์ชมว่าผู้ชายคนนี้น่ารักจังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมแสดงว่าเพื่อนๆไฟเขียว
น้องเมย์เขาก็สนิทค่ะ
อืม
เป็นผู้ชายไม่ขัดขืนค่ะ เป็นผู้ชายไม่ขัดขืนน้องๆหรือพี่ๆอยากถ่ายรูปเขาก็ถ่ายกันค่ะคือเริ่มจะ
เออ เออ เพื่อนๆอืม
จากเกรงแรกๆตอนนี้ก็เริ่มจะชินๆแต่เขาก็ยังอายอยู่ค่ะ
จินเออ ยังอายอยู่
มีโอกาสจะเห็นพี่อ้ำคู่พี่แอมไหมคะลูก
ไม่ทราบเลยค่ะ
เออพร้อมจะเอาลงเมื่อไหร่คะลูก
ก็ไม่ได้
เขินหรือว่ายังไงครับพี่อ้ำถึงไม่เอา
เคยเออ
ไม่ละค่ะขี้เกียจมาตอบคำถามไง
อื
นี่ขนาดไม่ลงรูปตัวเองยัง
ม
มันจะได้เคลียร์ให้
ต้องมาตอบคำถาม
เออเพื่อน
ชัดเจนหมดเลยไงพี่
อ๋อไม่ค่ะ
เพื่อนเพื่อนพี่อ้ำบอกไหมคะว่าชอบคุณแอมตรงไหน
ไม่ทราบไม่ได้ถามค่ะ
อืมอืมอืม อ๋ออ๋ออ๋อมีข่าวมีข่าวว่า
อะไรนะ
มีข่าวบอกว่าข่าวว่าพี่แอมขอพี่อ้ำแต่งงาน
โอ้ยไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
ยังไม่เอื้อนเอ่ยใช่ไหมคะ
ค่ะไม่มีค่ะ
เออ
พี่อ้ำคะมีรูปหนึ่งที่ถ่ายกับสามคนแล้วมีซองบุหรี่วางอยู่ที่มีคนมาเม้น
โอ้เอาว่า
อืม
ไม่อยากจะเหน็บนะคะจริงๆแต่ก็ต้องขอเหน็บว่าคนเรามันคิดได้แค่นั้นเนาะ
อืม
จริงๆจะบอกคิดได้แค่นั้นเนาะ
เออ อืมอืมอืม
ไม่ต้องมาบอกเป็นของเราของเราอุ๊ยแบบ ผู้หญิงในโต๊ะนั้นไม่มีใครสูบค่ะ
พี่อ้ำชี้แจงนิดนึงคะว่าเป็นของใครอะไรยัง
เออ
ไม่จำเป็นต้องชี้แจงเลยคือบอกไปใต้ภาพแล้วต้องอ่านทีเห็นคนข้างหลังแล้วรู้สึกโอ้รำคาญจริงๆแล้วว่า
อืมอืม
อ่านหน่อยอ่านแล้วก็ตอบกันไปตั้งชาตินึงแล้วอ่านหน่อยจริงๆแล้วเบื่อมากแบบอะไรก็ไม่รู้อย่าไอ้นั่นไอ้นี่ไปปล่อยปลาแล้วผิดที่ก็โดนด่าคือชีวิตเนี้ยอยากได้อะไร
เออ เออ
ได้อะไรอยากได้จากเราก็ให้ไปหมดแล้วไม่มีอะไรให้แล้วเหนื่อยจริงๆเบื่อมาก
อาเออ อืม
จริงๆนะจริง ๆ อ่านดีๆดูดีๆจ้ะ
เออ อย่ามา follow แล้วกัน
เออ
ไม่ไม่
ไม่อยากไม่ชอบก็ไม่ต้องมาตามชอบก็ตามมาเราก็ตอบ
เออ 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 เนี่ยยังคงเป็นที่หนึ่งสำหรับนักแสดงสาวที่มี follow มากที่สุด
ก็ขอบคุณค่ะ ก็คงต้องมีทั้งคนรักและคนเกลียดแล้วเนาะ
อืม
ต้องมีคนปกติบ้างไม่ปกติบ้าง
เออ ไม่ปกติก็เข้ามาด่าเรา อยากให้เราด่าตอบไม่ด่า
เออ เออ
ไม่ด่าเดี๋ยวได้ใจ
เออ
เพราะ คนอื่นก็โดนลุมประนามไปหมดแล้วเราก็คือไม่อยากพูดอะไรอะค่ะก็คนเรามันมีความคิดไม่เหมือนกัน
เออเออ เลือก อืม
จิตใจสมประกอบไม่เหมือนกัน
อื
พี่อ้ำอ่านแล้วมีหงุดหงิดไหมคะหรือช่าง
ม
รำคาญมาก
มี delete ทิ้งเลยไหมคะ
คือจริงๆเราไม่ได้อ่านทั้งหมด จะมาเปิดมาปุ๊บจะอ่านอันสุดท้ายทุกครั้งอ่ะอันสุดท้าย
เออ
ถ้าเจอปุ๊บก็ถึงจะย้อนกลับไปอ่านถ้าไม่เจอปุ๊บก็ไล่ปกติจะไม่ค่อยอ่านแต่พอเจอแล้วแบบ
เอออาๆๆๆ
อะไรตอบไปตั้งนานแล้วแบบอะไรอีก อะไรจากฉันอีกอะไรเงี้ย
เออๆๆเออ
ก็หงุดหงิดเหมือนกันนะบางทีเราก็แบบเอออะไรเงี้ยแล้วเพื่อนๆก็บอก
เออๆๆๆอื ม
ช่างเถอะยังไม่ชินอีกเหรอจริงชินแล้วล่ะ
ปล่อยวางอะไรอย่างงี้
จริงชินแล้วล่ะค่ะ
เออนะโอเคไหมคะอาโอเค
พี่อ้ำเขาเล่นอินสตาแกรมไหมคะพี่อ้ำ
ไม่เล่นค่ะ
อ๋อ นี่ถ้าเล่นเขาคงลด follow เยอะเหมือนกัน
เอา
เออ
ไม่ทราบค่ะ
เออโอเคไหมโอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคเนาะ กลับแล้วนะ
ได้ไหมอ่ะเข้าไปด้านนี้ครับ เออหมดแล้วนะ ใช่หมดแล้วหมดแล้ว เออ
พี่ทีวีอินเสิร์ตอยู่แป๊บนึง
สัมภาษณ์ต่อเหรอ
insert ก่อน insert ก่อน